เอ่อสาวนีดาบทองครับผอโรงเรียนวัดรังสิตครับ
เสริมด้านวินัยสามัคคีแล้วก็การดูแลกันนะครับ ปี ที่แล้วตอน
ดร.อาทิตย์ศรีหอภัยซึ่งก็เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่จิตอาสาเรื่องการ กระทรวงการอุดมศึกษาก็มีแนวนโยบายอยู่อันหนึ่งว่าเราควรจะพัฒนานักศึกษาในลักษณะที่ให้มีการสร้างกิจกรรมที่เป็นการบูรณาการระหว่าง hard skill กับ soft skill เข้ากัน การฝึกให้นักศึกษามีจิตสาธารณะนะครับสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ในลักษณะตรงนี้นะครับเราก็ดึงนะฮะนักศึกษาจากคณะวิชาจากชมรมนะครับรวมทั้งนักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมามาช่วยกันนะครับตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักศึกษาของเราได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักชุมชนของเรามากยิ่งขึ้นในส่วนของทางโรงเรียนเองพอเราเกิดความร่วมมือกันขึ้นความเข้าใจอันดีต่อกันนะฮะรวมถึงความร่วมมือในกิจกรรมในลักษณะที่ชุมชนโรงเรียนเป็นฐานของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันตรงนี้ก็มองว่าเป็นประโยชน์ร่วมในการที่จะช่วยกันพัฒนาทั้งนักศึกษาและบุคลากรของเรานะครับ แล้วก็เรียนทีมงานของพวกเรานะครับ เรา อย่างนี้ก็ถือว่า นะครับเพราะว่าท่านจบปริญญาเอก
นะครับ การลงนามวันนี้นะครับต่อ
เรารู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าโครงการดีๆเช่นนี้มหาวิทยาลัยรังสิตก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะคะ เราก็จะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวกับมหาวิทยาลัยรังสิตพัฒนาชุมชนหลักหกของเราให้มีคุณภาพต่อไปในอนาคต
ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่ได้เห็นความสำคัญ กับโรงเรียนวัดนาวงศ์นะครับได้ให้บริการทางด้านวิชาการหนึ่งปีที่ผ่านมาโรงเรียนนั้นได้ประโยชน์ จากการทำ MOU นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนะครับสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนได้อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของความเป็น ความร่วมมือทางวิชาการนะครับได้พัฒนานักเรียนและคุณครูความสำคัญที่เราได้นะครับ ก็เกิดประโยชน์กับนักเรียนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นในนามของโรงเรียนวัดนาวงศ์ก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ให้ คุณค่าที่เกิดขึ้นประโยชน์กับสังคมในต่อไปนะครับ
ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ โรงเรียนได้รับประโยชน์จากทางมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นอย่างมาก แล้วโครงการนี้ไม่ใช่เป็นโครงการที่ตั้งขึ้นมา อย่างสวยหรูนะคะ แต่เป็นการทำจริงทางมหาวิทยาลัยรังสิตมีความจริงใจในการที่จะดูแลโรงเรียนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงของทางมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งตัวผอเองก็ชื่นชมทางมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมากนะคะ ในการมีความจริงใจที่จะพัฒนา ตำบลหลักหกของเราในด้านคุณภาพประชากรคุณภาพการศึกษา สมกับเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนอันดับหนึ่งของประเทศจริงๆค่ะ